นะนี่มัน ฮ่าฮ่าฮ่าเสวียนมู่เจ้าโกหกข้างั้นหรือ ไหนล่ะทหารของข้าไม่เห็นในนั้นเลยล่ะ กองทัพส่วนตัวของเจ้าสวมชุดเกราะเหล็กจึงจมน้ำไปก่อนแล้ว ขณะนี้ยังจมอยู่ใต้น้ำและไม่สามารถขึ้นมาได้ เป็นไปได้ยังไงกัน เป็นไปได้ยังไงเรื่องแบบนี้ ตั้งสามหมื่นคนจะถูกสังหารได้ยังไง พวกเขาทั้งหมดถูกฝังที่นี่ได้ยังไงกัน ไอ้สารเลว ทั้งหมดนี้เป็นแผนการสมรู้ร่วมคิดของเส้นหลังใช่ไหม ใช่ และไม่มีเส้นเลือดทองคำเลย เพียงเพื่อเป็นกับดักจากการกระโชเทียนเวยราชาโจรสลัดเท่านั้น แต่ข้าไม่ได้คาดหวังเลยนะว่าจินไห่จะรอไม่ไหวจึงรีบมาตายเช่นนี้ ข้าข้า อ้อทำไม ทำไมกัน การต่อสู้ที่เกาะจีนซานเป็นครั้งแรกและเหตุการณ์หยินย่วนหุ้ยเป็นครั้งที่สอง ทำไมเจ้าเส้นหลางถึงเอาชนะได้ทีละคนทีละคน ทำไม ทำไมกัน เหตุใดข้าจึงประสบกับเหตุการณ์ครั้งใหญ่ถึงสองครั้ง และยังใช้กองกำลังทั้งหมดของข้าเพื่อส่งกองทหารส่วนตัว สามพัน นาย ไปที่เกาะหวังหยาเพื่อโจมตีตระกูลจีน แต่มันก็ประสบความล้มเหลวอีก และเป็นหายนะแห่งการทำลายล้าง ทำไม บรรพบุรุษของข้าลูกหลานของข้าจบสิ้นจบสิ้นทุกอย่างแล้ว ท่านพ่อ นายท่านเขายังมีชีวิตอยู่ขอรับ นำตัวไป เวลาเดียวกันนั้น เส้นหลางได้โปรดอย่าทำร้ายโชเหยาเอ๋อเลย เธอมีลูกในท้องจริงๆเกินหนึ่งเดือนแล้ว ประจำเดือนเธอยังไม่มา เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นงั้นหรือ คุณชายนี่สุดยอดมากจริงๆ แต่ยังไงก็เถอะเขานอกใจนายหญิง โชเหยาเอ๋อไม่ควรตาย งั้นข้าเซินหลางควรตายอย่างนั้นหรือ พี่น้องสองพันคนที่อยู่ข้างหลังข้าควรตายอย่างนั้นหรือ สะเซินหลางเจ้า ไม่ไกลจากตรงนี้คือพวกจางจิ้นและกองทัพนับพันของเขา พวกเขาพร้อมจะโจมตีตลอดเวลาและสังหารนักรบของข้าทั้งหมด ถ้าข้าไม่สามารถยึดปราสาทนี้ได้ตระกูลจีนของข้าก็จะจบสิ้นลง เซียนเซียนข้ารู้ว่าเจ้าประทับใจในโชเหยาเอ๋อและเจ้าก็อยากจะอยู่เคียงข้างเธอจริงๆ แต่มันไม่สำคัญอีกต่อไป ไม่สำคัญอีกต่อไป เราก็มีความแค้นกันอยู่แล้วนี่ เตรียมตัว ท่านแม่ทัพข้าขอร้องนะข้าไม่อยากให้ท่านตาย ท่านบอกว่าไม่รู้จักลูก แต่ท่านจะรักเมื่อเวลาผ่านไป ท่านจะค่อยๆตกหลุมรักเขา และในที่สุดเขาจะกลายเป็นทุกอย่างสำหรับท่าน ท่านอยากให้ข้าพูดถึงมันไหม ท่านอยากให้ข้าพูดถึงมันไหม ขอบคุณสำหรับความห่วงใยของเจ้า แต่ความตายไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวสำหรับข้า ถ้าอย่างนั้น คนที่สำคัญที่สุดที่เหลืออยู่ของข้ากำลังจะฆ่ากัน และข้าก็ไม่มีหวังที่จะแก้แค้นแล้ว งั้นข้าขอตายต่อหน้าพวกท่านเถอะ นี่เจ้าคิดจะทำอะไรกัน เส้นหลางเจ้าเป็นผู้ชายแท้ๆ เจ้าเคยนอนกับโชเหยาเอ๋อ แล้วทำไมเจ้าไม่พูดถึงเรื่องนี้ด้วยซ้ำ ขอโทษทีถึงเจ้าจะมีความสัมพันธ์กับข้า ส่วนข้านั้นตกเป็นเหยื่อ เอาล่ะเข้ามาเลยแล้วแต่เจ้า ทำไมเจ้าถึงไร้ยางอายเช่นนี้ พอแค่นั้นแหละข้ามาที่นี่เพื่อเจรจากับเจ้า ข้าเป็นแค่คนคนหนึ่ง เจ้าจะฆ่าหรือทำอะไร จะทำอะไรที่เจ้าต้องการก็ได้ หากเราไม่สามารถเจรจากันได้ก็มีแต่ต้องเข่นฆ่ากันเท่านั้น ดี คุณชาย คุณชายท่านต้องการเช่นนี้งั้นหรือ ข้าไม่มีทางเลือก เจ้าผู้หญิงไร้ยางอาย เจ้าคนสารเลว นี่ เธอท้องจริงๆ โชเหยาเอ๋อ นี่เจ้ายังเป็นมนุษย์อยู่ไหมเนี่ย ขนาดมีโลหะหนักในเลือดเจ้า เจ้าก็ยังสามารถตั้งครรภ์ในคราเดียวได้ ที่สำคัญทารกในครรภ์ยังสุขภาพดีมาก สายเลือดดีขนาดนี้เลยงั้นหรือ โชเหยาเอ๋อ ข้าฆ่าเจ้าได้ในตอนที่ข้ารักษาเจ้าก่อนหน้านี้ แต่ข้าก็ไม่ได้ทำอะไรร่างกายของเจ้า ข้าเชื่อ เขาไม่เพียงแต่รักษาเท่านั้น แต่เซินหลางยังได้ฝังอนุภาพขนาดเล็กเข้าไปในร่างกายของโชเหยาเอ๋อระหว่างการรักษาอีกด้วย อนุภาคนี้คืออะไรนะหรือ มันคือไซยาไนด์ที่มีพิษสูง ซึ่งสกัดจากถั่วจำนวนมากเพื่อสร้างเป็นยาพิษ กระสุนเครื่องยิงของเซินหลางทำจากผงแม่เหล็กอุกกาบาต เมื่อโฉเหยาเอ๋อทำลายมัน ผงพวกนี้ก็จะติดตามร่างกายของเธอ เมื่อถึงระยะหนึ่งฉี่จะไหลออกมาจากทุกส่วนของร่างกาย ลูกบอลโลหะบางๆไม่เพียงจะถูกบีบด้วยพลังเท่านั้น แต่ยังถูกแม่เหล็กดึงอีกด้วย ลูกบอลโลหะจะถูกบีบให้แตกและยาพิษในด้านในลูกบอลก็จะเข้าสู่กระแสเลือด ภายในไม่กี่วินาทีโชเหยาเอ๋อก็จะตาย แม้ว่านักเล่นแร่แปรธาตุในซีเทียนจะมีสถานะต่ำในวังของเจ้าเมือง แต่เขาก็เป็นผู้เฒ่าที่อยู่ข้างกายโฉเทียนเว่ยด้วยคุณสมบัติของเขา หากไม่มีผู้นำเขาและเซินหลางจะสามารถยึดครองปราสาทได้โดยการร่วมมือของผู้อื่น ตอนนี้สถานการณ์ซับซ้อนมากขึ้น พวกทหาร หกพัน คนของชางจินก็อยู่ข้างหลังเรา และสามารถโจมตีได้ตลอดเวลา ดังนั้นต้องหาทางเลือกที่ดีที่สุด